สมุดโคจรเป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
คอยเป็นสาวไตลือ เป็นสาวไตลืออยู่สิบสองปันนา บ้านคอยเฮ็ดสวนในนา ปาดยางบิดลาเฮ็ดเวกเบ้ายานโก
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจร เรายังคงโคจรกันอยู่บนเส้นทางสายเศรษฐกิจ อาร์ สาม ถนนเชื่อมมิตรภาพไทย ลาว และจีน เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ผมและคุณเพชรกรุณพลได้พาคุณผู้ชมมากันที่เมืองกะหลันป้า สาธารณรัฐประชาชนจีน เพื่อสัมผัสกับหมู่บ้านไทยลื้อที่ถือว่าเป็นแหล่งใหญ่ที่สุด และยังคงมีวิถีชีวิตดั้งเดิม แถมยังถือได้ว่าที่นี่เป็นต้นกำเนิดชาวไทยลื้อในเมืองไทยบ้านเราก็ว่าได้ครับซึ่งเราทั้งสองคนก็ได้พาคุณผู้ชมเดินสำรวจเพื่อชมความสวยงามของบ้านเรือนแบบเก่า และทักทายผู้คนภายในหมู่บ้านนี้กันอย่างเต็มที่ แต่เรื่องราวความน่าสนใจยังรอให้เราไปสัมผัสกันอีกมากมาย ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เดินทางไปสัมผัสพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ
ตาวันลับดอยยามใด
คุณผู้ชมครับเดินไปเดินมามาเจอเขาอีกสิ่งหนึ่งซึ่งน่าสนใจมากๆ
อ่า
นั่นก็คือเรื่องราวของหมู่บ้านของไทยลื้อพอมาถึงตรงนี้ปุ๊บนะฮะนักท่องเที่ยวก็จะนิยมเข้าไปด้านในครับเพื่อที่จะไปชมลักษณะของวัฒนธรรมไทยลื้อแบบแท้ๆ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพาคุณผู้ชมเข้าไปสัมผัสด้านในกันดีกว่าเชิญครับ
ครับ ว้ายมีนกยุงด้วย
และเมื่อเราเดินเข้ามาภายในก็จะได้พบกับการจัดแสดงเรื่องราวของวิถีชีวิตชาวไทยลื้อมากมายไม่ว่าจะเป็นการปั่นฝ้าย ทอผ้า หรือแม้กระทั่งการปั้นดินเผาแบบนี้แหมเหมือนได้เดินอยู่ในพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตยังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวครับ
นี่วิธีเขียนใบลานเหมือนเป็นคำอวยพรหรืออะไรก็ตามนะครับในนี้
อ่า เออน่ารักดีตาลงไปในใบลานนะครับเนี่ยดูฮะ
อืมแล้วเดี๋ยวนี้ผมว่าทำกันยากแล้วนะหาคนที่เก่งๆที่จะทำได้เนี่ย
ยากยาก
ว่าเป็นไผ มาฮอดแล้วคุณใจ
โอ้โห นี่ก็เป็นเพลงสไตล์สิบสองปันนา
ครับผม
คือจะเป็นผู้หญิงผู้ชายมาร้องตอบโต้กัน
อืม
อย่างผู้ชายจะจีบผู้หญิงเนี่ยนะคุณนะ
อ่า
ผมก็จะไปคุณเป็นเพื่อนผมคุณไปด้วยกันคุณถือซอไปอันหนึ่ง
ครับ แล้วก็ไปอ่า
ผมก็จะยืนจีบผู้หญิงคนนี้อยู่แล้วคุณก็ยืนแบบเนี้ย
อ่า อ่า
อันนี้คือเป็นประเพณีเขาจริงๆนะ
ครับผม
เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าไปไหนมีแต่คนรู้ทั้งนั้นคือไม่ได้ว่าไปอยู่กันแค่สองคนอย่างน้อยก็มีเพื่อนมีเพื่อนรับรู้กัน
อืมเป็น เป็นการเปิดเผยให้รู้ว่า
เออ
ต้องการจะ
เออ
จีบคนนี้อ่าเออ
เออน่ารักดีนะ ต้องขอบอกครับว่าแต่ละส่วนการจัดแสดงดูแล้วเพลิดเพลินมากๆ แต่ภายในศูนย์แสดงวิถีชีวิตชาวไทยลื้อแห่งนี้ ไม่เพียงแต่มีการจัดแสดงวิถีชีวิตเท่านั้นนะครับ เขายังมีการจัดแสดงโชว์อันอลังการที่เขาบอกกันว่าถ้าใครมาถึงแล้วต้องห้ามพลาดอย่างเด็ดขาดครับ
เอาละ
สิ่งที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้ไม่ใช่ธรรมดา
ครับ ครับผม
บ้านเรามีเทศกาลวันสงกรานต์ครับ ที่ไทยลื้อเขาก็มีสงกรานต์เขาเหมือนกัน แต่สงกรานต์ที่นี่เขาเนี่ยมีทุกวัน
ใช่เล่นกันทุกวันประมาณนี่บ่ายสองโมงห้าสิบนาที
ประมาณนั้น แต่สิ่งที่น่าสนใจคือ มีผู้สาวเนี่ยเยอะแยะมากมายหญิงสาวเนี่ยนะฮะ
แต่งตัวถือร่มเหมือนแบบว่าร่มบ่อสร้างของเราเลยนะครับ
อ่า ส่วนใครที่อยากจะสนใจ
อ่าอยากมีส่วนร่วมกับกิจกรรมนี้
ก็สามารถไปร่วมเล่นน้ำกับเขาได้
แต่มีข้อแม้ครับต้องเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนให้เข้าให้เข้ากับวัฒนธรรมเขาอ่าจะได้ไม่ดูแตกต่าง
ทำไม เดี๋ยวมั่ว บรรยากาศ เอาละแล้วความสนุกสนานจะเป็นยังไง เดี๋ยวคอยพบกับเทศกาลการสาดน้ำสงกรานต์ของชาวไทยลื้อครับ ซึ่งการเล่นน้ำแบบนี้เขาจะมีการเล่นกันทุกวันครับ เนื่องจากว่าเขาจัดเป็นการแสดงเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสถึงความเป็นไทยลื้อกันอย่างใกล้ชิดนั่นเอง แต่ถ้าเป็นงานสงกรานต์จริงๆของที่นี่แล้วเราก็จะอยู่ในช่วงเดือนเมษายนเหมือนกับบ้านเรานั่นแหละครับ หลังจากชมประเพณีสงกรานต์เรียบร้อยแล้ว สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรพลาดก็คือการแสดงระบำนกยูงชุดอลังการที่ขนเอานักแสดงสาวสวยนับร้อยชีวิตมาแสดงกัน สังเกตให้ดีๆครับว่าเครื่องแต่งกายของสาวๆเหล่านี้จะมีสัญลักษณ์คล้ายกับนกยูงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของชาวไทยลื้อนั่นเอง และต้องขอบอกด้วยนะครับว่าผมกับคุณเพชรประทับใจกับการแสดงชุดนี้มากเลยทีเดียวครับ
สนับสนุนการโคจรโดย ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณ โรงพยาบาลสมิติเวช สนับสนุนการโคจรโดย มาเตรียมสมองติวเข้มกับโครงการ Peptein Genius Generation ที่ peptein genius dot com แตงโมทัวร์โทร ศูนย์ สอง สอง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ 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 ศูนย์
กลับมาโคจรกันต่อครับ เรายังอยู่กันที่ดินแดน สิบสอง ปันนา สาธารณรัฐประชาชนจีน หลังจากที่เต็มที่กับการสัมผัสวิถีชีวิตชาวไทยลื้อที่เมืองกะหลันป้าอย่างเต็มที่แล้ว ตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางมุ่งหน้าสู่เมืองเชียงรุ้ง เมืองหลวงของดินแดน สิบสอง ปันนากันครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ และด้านหลังเรานี่นี่ก็คือ
ประตูเมือง
เป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางเข้ามาสู่เมืองเชียงรุ้งนะครับซึ่งเมืองเชียงรุ้งแห่งนี้ก็อย่างที่บอกครับเป็นศูนย์กลางของอาณาจักร
ไทยลื้อ
เมืองเชียงรุ้งถ้าเกิดว่าเป็นภาษาจีนเรียกว่า
จิ่งหงครับ
เป็นเมืองมีความเจริญมากที่สุดในดินแดน สิบสอง ปันนา แต่สิ่งหนึ่งเราต้องยอมรับว่าการเปลี่ยนแปลงเดินทางเข้ามาถึงเมืองเชียงรุ้งอย่างมากมายเลยทีเดียว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นทางรัฐบาลกลางของจีนที่นำความเจริญเข้ามา จากการที่เราจะเห็นตึกรามบ้านช่องที่ขยายใหญ่โตขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว มีสถาปัตยกรรมที่เป็นทั้งไทยลื้อ
ครับ
หรือคนไต
ครับ
ผสมกับความเป็นจีน ความน่าสนใจของเมืองเชียงรุ้งจะมีมากขนาดไหน ตอนนี้ผมว่าเราพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวเมืองเชียงรุ้งกันก่อนดีกว่า
ดีมาก
เชิญครับ เมืองแห่งรุ่งอรุณหรือเชียงรุ้งในภาษาไทยลื้อเป็นเมืองหลวงของเขตปกครองพิเศษ สิบสอง ปันนา ซึ่งลักษณะอากาศของที่นี่เป็นเมืองร้อนคล้ายกับบ้านเรายังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวครับ และภายในเมืองถ้าสังเกตให้ดีๆ อาคารบ้านเรือนต่างๆ ส่วนใหญ่จะมีนกยูงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของไทยลื้อประดับประดาเอาไว้อย่างมากมาย และอีกสิ่งหนึ่งที่บ่งบอกถึงความเป็นไทยลื้อได้อย่างดีนั่นก็คือ อันนั้นนั่นนั่นนั่นแน่คุณผู้ชมเห็นฐานเสาไหมครับ
อะไรครับอะไรครับ ครับผมอ๋อกลอง
เป็นรูปอะไรครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของ
ไทยลื้อ
แล้วไม่ใช่ฐานกลองธรรมดา
ครับ
โคมไฟตามท้องถนนนี่ อันนี้ก็เป็นกลองยาวเหมือนกันเป็นกลองไทยลื้อเหมือนกันที่ใช้ในงานบุญงานกุศลต่างๆนานา
อืม
แล้วคุณผู้ชมครับนี่คือเส้นทางของถนนครับ เดี๋ยวเดินให้ดูเดินให้ดู
อาจจะตกใจเอ๊ะทำไมเล็กอันนี้เป็นสำหรับจักรยานและจักรยานยนต์อ่า
อ่านี่เป็นข้างในนี่เป็นรถปกติ
รถปกติเขาวางผังเมืองได้ดีมากเลยนะครับสองข้างทางนี่ปลูกต้นไม้ใหญ่
ครับ ดูสิครับคุณผู้ชมครับ ความร่มรื่นของเมืองครับ
อ่า
โอ้โห คุณผู้ชมสิ่งหนึ่งซึ่งอยากให้เห็น เราจะเห็นรถแท็กซี่เยอะมากครับ
ไป ครับ
เมืองด้วยความที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก ส่วนใหญ่แล้วประมาณห้าหยวน
อ่า
จากไหนไปไหนในเมืองเนี่ยห้าหยวน รถโดยสารประจำทางนี่แทบไม่เห็นเลย
ใช่ห้าหยวนนี่ก็แค่ยี่สิบห้าบาทเอง
ฮะแล้วเราทำไมไม่ขึ้นรถแท็กซี่ครับ
เราต้องการพาคุณผู้ชมไงครับไปเดินดูบรรยากาศเมือง
อ๋อ จะได้เห็นแบบชัดเจนนั่น่เอง
อาถูกต้อง
มีพบ
อ่ะเราข้ามฝั่งไปดูทางนู้นดีกว่า
ไปฝั่งนู้นฝั่งนู้นอ่ะ
ตรงนี้เราจะเริ่มถนนที่เรียกว่าเป็นแหล่งช้อปปิ้งแล้วครับ
และแหล่งช้อปปิ้งที่คุณเพชรพูดถึงนั่นก็คือจิงลู่ซานเยี่ยเจี้ย ซึ่งเป็นย่านที่มีวัยรุ่นมาเดินช้อปปิ้งกันอย่างมากมาย คล้ายๆกับสยามสแควร์บ้านเรายังไงอย่างนั้นเลยทีเดียวครับ สินค้าส่วนใหญ่ของที่นี่จะมีทั้งสินค้าแบรนด์เนม และสินค้าที่จีนผลิตเอง สนนราคาก็ไม่แพงเท่าไหร่ เชื่อว่าถ้าคุณผู้ชมเป็นนักช้อปปิ้งแล้วก็คงจะต้องชอบที่นี่อย่างแน่นอนครับ และหลังจากที่เดินเล่นชมเมืองกันอย่างเต็มอิ่มแล้ว ผมกับคุณเพชรก็มาอีกหนึ่งสถานที่ภายในเมืองเชียงรุ้งที่น่าสนใจมากๆครับ คุณผู้ชมครับไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าเราจะเห็นถึงการเป็นอยู่ของคนไทยลื้อที่เรียกว่าซ่อนอยู่ในหลืบลึก
อืม
ของความเจริญ
อืม
ณวันนี้เขายังคงอนุรักษ์วิถีวัฒนธรรมของเขาเอาไว้ได้อย่างเหนียวแน่นเลยทีเดียวสิ่งที่คุณเห็นได้อย่างชัดเจนถึงความเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ยเห็นไหม
ครับ อ่าจาก
คือเดิมตอนเราไปกะหล่ำป้าเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นอะไรที่เป็นปูนเป็นอิฐเท่าไหร่
ปูน เราจะเห็นแค่อ่าเป็นไม้หรือไม่ก็ใช้อ่าไม้ไผ่สาน
อ่า อ่า
อืม
แต่พอเข้ามาในเมืองปุ๊บเริ่มเจริญขึ้น
ครับผม
เริ่มมีการก่ออิฐถือปูนมากขึ้น
ครับผม
ผมชอบอารมณ์เนี้ยเดินเข้ามาปุ๊บเราก็ยังเห็นเป็นบ้านแบบโบราณหมดเลยนะ
อืม
แล้วก็กำแพงสีก็เป็นสีอิฐแล้วทางเดินในหมู่บ้านคุณผู้ชมเห็นไหมมีมะพร้าวขึ้นเต็มเลยเป็นทิวสวยมากเลยทีเดียวครับอยากให้คุณผู้ชมมาสัมผัสด้วยตัวเองว่านี่คือหมู่บ้านไทยลื้อซึ่งยังคงอยู่ท่ามกลางเมืองที่มีการเปลี่ยนแปลงไปสารพัดสารพันแต่ที่นี่ยังคงแบบว่าอนุรักษ์เอาไว้ได้อย่างดียิ่งเลยทีเดียว เห็นผู้เฒ่าผู้แก่เดินผ่านไปแบบนี้แล้วรู้สึกว่าเขายังคงอนุรักษ์ในสิ่งที่เป็นอยู่ตั้งแต่โบราณโบราณมาถึงทุกวันนี้รุ่นลูกรุ่นหลานก็คงจะสืบสานกันต่อไปครับแต่สิ่งหนึ่งซึ่งทำให้ผมนึกขึ้นมาได้ก็คือมีคำถามจากคุณผู้ชมทางบ้านถามเข้ามาครับว่าคุณแม่วัยใกล้ห้าสิบปีมีอาการร้อนร้อนหนาวหนาวหงุดหงิดง่ายเหนื่อยง่ายอาการเหล่านี้เป็นอาการเริ่มต้นของผู้ที่กำลังจะหมดประจำเดือนหรือวัยทองหรือเปล่าและมีความจำเป็นที่จะต้องไปพบแพทย์หรือไม่ครับคุณหมอครับ
ครับ
สวัสดีครับ คุณจ๊อบและคุณเพชรสำหรับคำถามที่ถามเข้ามานั้นนะครับ เป็นอาการของคนที่กำลังเข้าสู่วัยทองจริงๆครับ อาการเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนทั้งทั้งที่วัยทองเราเริ่มนับตั้งแต่ภาวะของการผลิตเอสโตรเจนลดลง ส่วนใหญ่จะพบว่าเริ่มลดระดับลงตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไป และจะสิ้นสุดจริงๆ เมื่ออายุเฉลี่ยประมาณ ห้าสิบเอ็ด ปี ภาวะที่ร่างกายมีระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนลดลง จะส่งผลต่อเซลล์ต่างๆของร่างกาย เช่น สมอง เซลล์ผิวหนัง กระดูก กล้ามเนื้อ โครงสร้างทั่วๆไป เช่น อารมณ์ความรู้สึกต่างๆ เหงื่อออกกลางคืน นอนไม่หลับ หลงลืม หงุดหงิด ความรู้สึกทางเพศลดลง เป็นต้นนะครับ การดูแลภาวะวัยทองสำหรับท่านที่เกิดอาการแล้ว เรื่องอาหารก็เป็นเรื่องที่สำคัญครับ อย่างเช่น การรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ การดื่มน้ำให้มากๆ การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ตลอดจนการทำจิตใจให้ผ่องใส เอาละครับ สุดท้ายนี้นะครับ ขอให้คุณจ๊อบคุณเพชรเที่ยวให้สนุกและเที่ยวเผื่อคนทางบ้านด้วยนะครับ
ขอบคุณครับที่ปรึกษาทางด้านการโคจรจากโรงพยาบาลสมิติเวชครับและใครก็ตามที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพแล้วก็ส่งคำถามของคุณมาตามอีเมลที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ครับและคำถามของใครได้รับการคัดเลือกให้ออกอากาศแล้วก็ทางทีมงานของเรามีรางวัลให้อย่างแน่นอนครับคุณแม่ครับ
สวัสดีครับ
คุณแม่ได้ฟังแล้วนะ เอาไปใช้เอาไปใช้เอาไปลองฟังดู
<laughs>
คุณผู้ชมที่ติดตามเข้าใจไหมหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าในการพิจารณาว่าประเทศใดจะได้รับการคัดเลือกให้เป็นเจ้าภาพงาน World Expo มีหลักเกณฑ์อย่างไร วันนี้มีคำตอบในเรื่องนี้ครับ รวมไปถึงเราจะไปติดตามความคืบหน้าของการเสนอตัวเป็นเจ้าภาพของไทยกันครับ
ความคืบหน้าของการจัดงานการเสนอตัวนะครับที่จะจัดงานในขณะนี้เนี่ย ก็คือคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบให้ศึกษาในความเป็นไปได้ของพื้นที่ที่รับการคัดเลือกที่จะเป็นแนวทางที่ได้นำเสนอก็คือ Balance Life Sustainable Living หลักเกณฑ์ก็คือว่าเราจะต้องมีพื้นที่พอเพียง เราจะต้องมีสาธารณูปโภคพื้นฐานที่รองรับ เราจะต้องมีการรองรับคนที่เข้ามาได้ในประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ล้านคนใน หก เดือน ส่วนที่สองก็คือจะต้องมีธีมที่สามารถขยายผลได้ทั่วโลก ซึ่งผมเชื่อว่า Balance Life Sustainable Living ก็สามารถจะขยายผลได้ทั่วโลก ประการที่สามก็คือว่าพื้นที่นี้เนี่ยเอ่อเมื่อสร้างเสร็จแล้ว จะต้องมีสิ่งที่เราเรียกกันว่า แลนด์มาร์ค ที่จะเหลืออยู่ แล้วก็มีการใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์มากที่สุด ซึ่งตรงนี้ผมคิดว่าเราก็ตอบโจทย์ได้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของหลักเกณฑ์การพิจารณาของ บี ไอ อี ผมเชื่อว่าเราได้ศึกษามาโดยยึดตรงนั้นเป็นพื้นฐาน และขณะนี้เราสามารถที่จะตอบโจทย์ได้ในทุกข้อ
สสปนยังคงเดินหน้าขับเคลื่อนให้ประเทศไทยของเราเป็นเจ้าภาพในการจัดงาน World Expo มาอย่างต่อเนื่อง โดยความมั่นใจในศักยภาพของประเทศไทยและคนไทย เราจะมาติดตามความพร้อมของประเทศไทยที่คนไทยทุกคนจะร่วมกันภาคภูมิใจในเข้าใจไหมครั้งหน้าติดตามชมให้ได้นะครับ
สนับสนุนการโคจรโดย เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า ลูกทุ่งไทยแลนด์ คลื่นฮิตอารมณ์ดี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง
กลับมาโคจรกันต่อครับขณะนี้ผมกับคุณเพชรยังคงพาคุณผู้ชมท่องเที่ยวอยู่ภายในเมืองเชียงรุ้งเมืองหลวงของดินแดน สิบสอง ปันนา สาธารณรัฐประชาชนจีนครับ โอ้โห อลังการงานสร้างครับคุณผู้ชมครับ ด้านหลังเหล่านี้นี่คือวัดหลวงเมืองลือ ก่อสร้างมาเนี่ยตั้งแต่ปี สองพันเจ็ด
อ๋อยังเป็นวัดใหม่อยู่
ยังเป็นวัดใหม่อยู่ ก่อสร้างขึ้นมาด้วยงบประมาณ สามร้อยห้าสิบ ล้านหยวน เป็นเงินไทยก็ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบล้าน
ล้านบาท
โอ้โห
การสร้างขึ้นมาไม่ใช่แค่ต้องการความสวยงามอย่างเดียว
อืม
แต่วัตถุประสงค์หลักคือสร้างขึ้นมาเพื่อจะให้สถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาที่ใหญ่ที่สุดใน สิบสอง ปันนา แต่แอบบอกนิดนึง
ครับผม
สถาปัตยกรรมนี่ละไม้คล้ายบ้านเราเหมือนกันนะ
ใช่เห็นปุ๊บนี่ถ้าจับผมปิดตาแล้วมาทิ้งไว้ที่นี่
ครับ
ยังไงผมก็คิดว่าอยู่เมืองไทย
แน่นอนอยู่แล้ว
ชัวชัว
เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปสัมผัสด้านในแบบเจาะลึกเลยดีกว่าว่าความงดงามของวัดหลวงเมืองลื้อเนี่ยยิ่งใหญ่อลังการขนาดไหนเชิญครับ
คุณผู้ชมครับวัดแห่งนี้นะครับได้รับทุนบริจาคส่วนใหญ่ก็จากชาวจีนที่อาศัยอยู่ที่นี่นะครับแต่ว่าช่างฝีมือเนี่ยก็จะหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยลาวพม่าหรือแม้แต่คนจีนเองก็มาช่วยกันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นศิลปะแบบผสมผสานนะครับ
อืม ครับ อืม เออหลากหลายจริงๆอย่างอย่างหลังคานี่ผมรู้สึกเลยว่าเนี่ยคือไทยจ๋ามาก
อืม สวยงามและยิ่งใหญ่มากนะครับสำหรับพระประธานของพื้นที่นี้นะครับซึ่งเป็นปางคันธารราชซึ่งเราเรียกกันว่าปางขอฝนนั่นเอง
ครับ อืม
ที่จำเป็นต้องสร้างเป็นปางขอฝนนั้นก็เพื่อในพื้นที่นี้นะครับในอดีตก็เป็นพื้นที่เกษตรกรรม
อืม
ชาวบ้านต้องการที่จะให้ฝนนั้นตกต้องตามฤดูกาลเพื่อการทำเกษตรกรรมจะได้มีผลผลิตนั้นมากมายเพียงพอที่จะใช้จ่ายแล้วก็มีนำเงินเข้ามาในท้องถิ่น
แดดล่มลมตกบรรยากาศยามเย็นที่เมืองเชียงรุ้งก็ยังมีสถานที่ให้คุณผู้ชมมาจับจ่ายใช้สอยบริเวณนี้นี่คือ
ถนนเมืองล่าครับหรือว่าถนนคนเดินของเขานี่เอง
คือยามปกติตอนกลางวันตรงนี้ก็เป็นถนนนะแต่พอเวลาเย็นๆแบบนี้ก็จะมีการปิดถนนแต่ที่นี่
ครับ
ปิดทุกวันครับให้สามารถเดินช้อปปิ้งกันได้อย่างเต็มที่ทีเดียวเวลาที่เหมาะสมคือช่วงนี้บรรยากาศแบบนี้คุณผู้ชมนี่คือสองทุ่มนะครับ
อืม ใช่ครับ
นี่คือสองทุ่มนะครับเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับการมาเดินเที่ยวเล่นมากๆเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปสัมผัสกับบรรยากาศของถนนคนเดินโอเคถ้าอย่างนั้นพร้อมแล้วคุณผู้ชมไปครับ
ไปครับ
สิ่งที่เราเห็นกันตอนนี้นั่นก็เต็มไปด้วยไม่ว่าจะเป็นอย่างหยก มีมุกอันนี้อันนี้อันนี้ เป็นพวกกลุ่มเครื่องรางฮะ
นี่อันนี้ก็อ๋อมีปี่ด้วยเป็นปี่แบบจีนๆนะครับน่าสนใจทีเดียวทำจากน้ำเต้าที่หมู่บ้านไทยลื้อก็ใช้แบบนี้นะครับ
นี่เงินเก่านี่เงินเก่า
อ๋อขอบคุณเชี่ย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  เชี่ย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 อ่าโอเคโอเคเชี่ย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  เหรียญตราอ๋อเป็นเหมือนประมาณเครื่องราชนี้ <laughs> อารมณ์ประมาณเหรียญตราอย่างเงี้ยครับคุณผู้ชมครับนี่ฮะใส่เข้าไปปุ๊บสวยๆ นี่อย่างเงี้ยเท่ๆ ติดได้
นี่ สองร้อยสามสิบ ลดอีกนี่ได้ไหมอ่ะ ร้อยห้าสิบได้ไหม ร้อยห้าสิบ
โอเค
อ่า
อันนี้เป็นหินนะแกะสลัก เท่าไหร่ครับอันนี้สิบห้า ร้อยยี่สิบหยวนนี่หนึ่งร้อยยี่สิบหยวนน่ารักดีนะฮะแต่ราคาจะสูงหน่อยนะราคาจะสูงหน่อยอันนี้เป็นแปะยิ้ม
feel ตลาดเนี่ยผมว่าคล้ายๆถนนคนเดินที่เชียงใหม่นะครับแต่ว่าด้วยระยะทางหรือว่าด้วยของที่เอานำมาขายเนี่ยอาจจะยังดูไม่เยอะเท่าเพราะว่าความต้องการในตลาดเนี่ยเนื่องจากที่นี่ก็ยังเป็นเมืองที่ยังไม่ได้เปิดเต็มที่ไม่เหมือนเชียงใหม่เรานะครับเพราะฉะนั้นของก็จะมีซ้ำๆกันในหลายๆร้านนะครับบางอย่างที่เราชอบแล้วราคาเนี่ยอาจจะถูกกว่าบ้านเราก็ซื้อลุยเข้าไปเลยครับ
แหมเรียกได้ว่าเพลิดเพลินกันมากเลยทีเดียวครับกับการเดินซื้อของบนถนนคนเดินแห่งนี้ถ้าคุณผู้ชมมีโอกาสมาที่เมืองเชียงรุ้งก็ไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดเลยทีเดียวอันนี้ผมขอแนะนำครับและการเดินทางท่องเที่ยวในเมืองเชียงรุ้งยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับสัปดาห์หน้าผมและคุณเพชรจะพาคุณผู้ชมไปดูคนที่สามารถเรียกนกยูงสัญลักษณ์ของเมืองเชียงรุ้งฝูงใหญ่แบบนี้ การเข้าพิธีแต่งงานของผมและคุณเพชรแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวกับชนเผ่าอีก้อรับรองว่าสนุกสนานอย่างแน่นอนครับก่อนจากกันวันนี้ขอขอบคุณโรงแรมโกลเด้นปาล์มเมืองเชียงรุ้งแตงโมทัวร์ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า ลูกทุ่งไทยแลนด์เสื้อผ้าสวยๆจากโคลัมเบียและจี๊ปสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ
อันนี้เนี่ยเป็นของที่เรียกว่าประจำแถวนี้ของผมเนี่ยราคาเปิดมานี่อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบจบลงที่สบายๆหนึ่งร้อยสามสิบ
โอ้ยไม่น่าเชื่อคุณนี่ช่างมีความสามารถมากๆครับผมขอหยิบชิ้นสุดท้ายของผมให้คุณดูครับไว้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 ทำไมมันเหมือนกันก็ไม่รู้
อ้าว อ่ะ
ที่สำคัญ ถอดได้ด้วยอันนี้เขาขายผมที่หนึ่งร้อยหยวนเองครับแหมแทบจะตกใจหงายหลังตึง
วันนี้